นะคะ
หนูก็สวย
หนูสวยแล้วแล้วยังไงคะ แล้วให้แม่ทำยังไงถ้าหนูสวย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่าฮะโอเค ถ้าหนูสวยให้แม่ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ่าเริ่มค่ะ โพสท่าได้เลยค่ะ อือหืออือหือนางแบบน้อยของแม่ ตื่นเช้าขึ้นมา ตื่นเช้าขึ้นมาถามแม่ว่าหนูสวยไหม แม่ก็ว่าสวยค่ะ สวยทุกวันเลยค่ะ ถ้าหนูสวย ถ้าหนูสวยก็เลยบอกแม่ว่า ถ้าหนูสวยแม่ก็มาถ่ายรูปสิคะ โอเค อ่ะโพสไปวันนี้สิถ่ายให้ อืมถ่ายรูปคนสวย จับดีๆนะ มันเห็นแสงข้างนอกมันมืด เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม เออ ด้านนี้ ด้านนี้ นั่งดีๆ อืมอันนี้ก็คือสวยแล้วนะคะนี่ ตื่นมาใหม่ๆ ยังไม่ทำอะไรเลย โพสท่าถ่ายรูปก่อนเลย อืม วิถีคนสวย อ่ะ เปลี่ยนด้วยค่ะ เปลี่ยนท่าด้วยค่ะ อืม เปลี่ยนท่าใหม่สิคะ ไปท่ายืนด้วย ไปท่ายืนด้วย เอาไปท่ายืนด้วยค่ะ เรียวๆเลย อืม วิถีคนสวย พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนท่าใหม่ดีๆได้ไหมคะ อืม โอเค เอาหมุนตัวด้วย หมุนตัวด้วย หมุนช้าๆสิคะ <laughs> วิถีคนสวย โอเค อืม โอเค โอ้ คนสวย สวยจริงๆค่ะ ตื่นสวย เอาถอยไปอีกอย่ามาใกล้มาก มันมองไม่เห็น โอเคค่ะ คนสวย สวยจริงๆหรือตื่นสวย
ตื่นสวย
<laughs> ตื่นสวยก็เลยสวยใช่ไหม ตื่นสวยภาษาอีสานแปลว่าตื่นสายนะคะ ตื่นสายแปดโมง วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าหยุดโรงเรียนแล้วค่ะ โอเค อ่ะพอหรือยังคะ
พอแล้ว
อ่ะพอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาย่อดีๆ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ส่วน
<laughs>